พี่น้อง โป่งชึ่ง ฝนตกแล้วแล้วเฝ้า มื้อนี้ฝนพักหน่อยนึง สาวเสริมสิเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดดอก เพราะว่าคือสิบ่ได้ไปไสเนาะเด้อเนาะ
ฝนตกเบิดมื้อ
ฝนตกกระดอกกระเดือค่ะพี่น้องค่ะ มึงดูปุ่นน่ะ หน่อไม้ก็เริ่มยาวอีกแล้ว สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
มา มาเอาหน่อไม้นำสาวเฉิมเนี่ยปุ่นน่ะ มื้อนี้สิบ่เอาตะแหนงเด้อ เพราะว่าพ่ออันเนี้ยก็เราดังไฟไว้อยู่ เอ้ย สิบ่เอาตะหนอซั่น สิเอาแหนงไปปอกต้มมันเนาะเถอะเนาะ เทื่ออยากกินแจ่วกะปิหรือว่าสิไปแกงนะค่ะ พี่น้องนะ ตัดโลดเนาะ เอา เฮ็ดหน่อไม้นึ่งมื้อนั้นบ่พอให้พี่น้องดอก เพราะว่าเพิ่นก็อยากอันนี้ก็อยากชิมหน่อไม้ไผ่ตรงลืมแล้ง เพิ่นเอิ้นเนาะ ไผ่ตรงลืมแล้ง แต่ว่าจั่งซี้ขมไปเด้อนี่เด้อ ดูพี่น้องเก่งปะ สายพันธุ์นี่นะ สาวเฉิมก็ว่าอยู่ มันหันบ่ได้มีแต่บ้านสาวเฉิมเด้ หมายถึงว่าอยู่ในคลิปสาวเฉิมเข้าไปเบิ่งน่ะ พี่น้องเพิ่นก็มี เพิ่นก็ถ่ายหน่อไม้คือกัน สาวเฉิมก็อันสอนของเจ้าของ ก็เลยมัน ของเพิ่นแฮงหลายกว่าของสาวเฉิมอีกก็มี อันนี้เฮาหลายของเฮา เฮาก็ถ่ายของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสาวเฉิมมีหน่อหมอกหน่อไม้ สาวเฉิมมาค้าขายได้เด้พี่น้อง บ่แม่นแต่เฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าเฮ็ดหน่อไม้นึ่ง สาวเฉิมเอาไปปรุงเป็นอาหาร ไปเป็นเมนูแต่ละอย่างน่ะ
ไปแกงใส่เห็ดขมนี่แม่
ค้าขายได้ ค้าขายได้อยู่ สาวเฉิมมันนึ่งให้พี่น้องสิ เพิ่นก็อยากกินไงค่ะ เพิ่นก็อยากสั่ง อันพี่น้องเพิ่นสิว่าหลายบ่ มันบ่หลาย บัดนี้คันสมมุติว่า อันนี้มันหลาย สาวเฉิมก็มีสามก่อหนึ่ง
เด็กก่อนกัน
ก็เอฟซีเพิ่นก็เลยอันบ่ได้กินบัดนี้ค่ะ ผู้เพิ่นสั่งอันว่านั่น ตัดหลายๆ กะละมังหนึ่ง สาวเฉิมก็เลือกเอาแต่น้อยเพิ่น มื้อนั้นเฮาก็ได้เท่าใดบ่ำ เก้าถุงหนึ่งเนาะ แค่นั้นล่ะพี่น้อง เก้าถุง คือเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นสั่งเข้าไปแบบอันห้าถุงเสีย มันก็หมดแล้ว จังซี่มันบ่มีหม่องกินเด้อค่ะ คันเอาไปแกงไปหยังมันได้อยู่ แต่ว่าคันเอาไปแปรรูปมันยังเฮ็ดบ่ค่อยได้หลาย ปอกออกมันจะเหลือแต่ฐานมันหน่อยเดียว เนี่ย หน่อไม้ที่กำลังพอดีตัด ให้มันมีจาก เนี่ย เธอมาเบิ่งใกล้ๆ นะ หน่อไม้ที่พอดีตัดเนี่ย ให้มันมี นี่ เขาเอิ้นนี่ เบิ่งค่ะ หนึ่งข้อ ก่อนจะไปฮอดลำต้นหน่อเพิ่นนี่ หนึ่ง สอง เนี่ย พอดีเนาะ ให้สาวเฉิมว่าเลือกตัดเด้อค่ะ ยาวหลายก็บ่ดี ถามว่าได้ขอตื้มกันมันก็บ่ได้หลายดอก เนี่ย เห็นบ่ พอดีหมด สาวเฉิมเพียน สาวเฉิมเพียนเพิ่นนี่เด้พี่น้อง อีหลี หน่อไม้สาวเฉิม สาวเฉิมก็ฮักเนาะ สาวเฉิมก็เพียน อีหลี นี่ล่ะ เพิ่นเป็นดาราของสาวเฉิมก็ว่าได้เนี่ยค่ะ
ก่อนหนึ่ง
นอกนี่ก็สนิท
เอารถ ฝากตื้มกัน
มันสิไปเฮ็ดหน่อไม้นึ่ง เพราะว่าหน่อไม้ส้มพอแล้ว มันแต่สิหมดยามใดก็บ่รู้ล่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้นึ่งบ่มีเลย ถ้าสาวเสริมนึ่งไว้ สาวเสริมมาจะเอาไว้ พี่น้องเพิ่นว่า สาวเสริมส่งมาให้เนี่ย ปีนี้เพิ่นบ่ได้กินหน่อไม้นึ่งนำสาวเสริม เพราะสาวเสริมบ่ค่อยได้เฮ็ดหน่อไม้ไผ่ป่า อันหยังก็หน่อไม้นึ่งอันที่ว่าหน่อไม้ถนอมเนาะ หน่อไม้ไผ่ป่ามันบ่เกิด โอ้ย มันบ่เกิด เห็ดมันเหิง สาวเสริมก็บ่ค่อยไปหาหน่อไม้หลาย แล้วคนก็หาหลาย ป่ามันก็เหลือหน่อยปะเนี่ยค่ะ
เนี่ย
นี่ เนี่ยสิเฮาสิได้กินแซ่บปะเนี่ยค่ะ โอ้ เขาไปเดินเนื้อก่อนมาคือเก่า
เอาไปซะ เบิ่งหน่อกำลังเกิดใหม่เต็มอยู่
แหนงกันนะนิดนึง เขาเสื่อมรถ คันออกนี่สิ <laughs> ฮ่อ อยากได้นี่เอาไปกินบ่ได้ดอก คันแม่นเฮาบ่ตัดสิเนาะ รุ่นนั้นหมดนี่เนาะ แบบนั้นเนี่ย แม่น ซุมเนี่ย แต่ว่าเสื่อมบ่มักเอาไว้ มันหก ออกมาก็เป็นใบเป็นหก เพีย ตัวที่ซื้อพันธุ์เนาะแท้ๆนะ คือตัวนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับกิ่งก้าน นอนเอาบ่
นั่นเลย
นะ เอารถนะ เอากระเถิน
เอากระเถิน เอารถ
ว่ามันได้ตัดไปสุดไปสุดไป นี่ก็สิเอา เพราะว่ามื้อนี้สิเอาแหนงไปต้มอยู่ นี่สิไปเบิ่งน้ำมันเลี้ยงน้องมันอยู่ กอเดียวเด้อเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาอีกกอหนึ่ง โอ้ รอบหน้าเนี่ย มันสุดนี่ด้วยเนี่ย
บำ สุดนี่หลาย
รอบกระเดือเนี่ย พี่น้อง โอ้ งามนี่
อันนี้ก่อน
นี่กออีกเนาะ
แดงงาม
เฮ้ย โอ้ สาธุ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดู
เนี่ย
ขอเล็กแน่เด้อ มื้ออื่นสิได้มันมาน มื้ออื่นสิได้มันมานเด้อ โปรดลูกโปรดหลานแน่เด้อ จอพอพญาเด้อ ใส่นอ บ่ได้เอาแป้งมานำ เอาเบิ่งแน่เด้อ มื้ออื่นมื้อโชคมื้อหมานเฮาเด้ มื้ออื่นมื้อโชคมื้อหมาน เอาพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่หั่น เห็นบ่ ก่อไผ่ก่อโชคก่อหมานนั่น เพิ่นให้ซ้ำนั่นเด้อ อย่าไปจับเพิ่นอีก เออ มื้ออื่นอย่าลืมพี่น้อง แคปไว้ละก็ไปซูมเอาค่ะ สาวเสริมก็ยังบ่ทันได้เบิ่ง เพิ่นให้ซ้ำนั่นยังบ่ได้ตีอยู่ โอ้ย บ่ได้บ้าเลขบ้าเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ มักม่วนเนี่ยจังซี่ บ่ได้เงินบ่ได้คำนำเลขนำเบอร์ดอกค่ะ
หน่องาม
แต่ว่าหันมัก ผู้ลางคนสิว่าสาวเสริมบ้าหวยเด้ มักเด้อค่ะ บ่ได้บ้าพี่น้อง อาทิตย์หนึ่ง โอ้ย หยังก็เขาเอิ้น เดือนหนึ่งมันก็มีสองเทื่อ เนี่ยมันเป็นหน้าหมากกินบ่สะดอกบำ
บ่
เดี๋ยวเธอมาทายข้างนอกเดี๋ยวมันก็แจ้ง
กินบ่ได้แล้ว
รู้แล้วว่าแม่นน่ะ
บ่แม่น
เอาว่ามาละอยู่
ให้เตรียมมัน เตรียมละ กำลังขึ้นมาอีก
นี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย
หลายไปยังพุ่น
อุ้ย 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 หมดละ
รอบต่อไปยังพุ่นละ
หมดละ มาตัดพี่ โอ้โห ปาดแบบนี้ก็ได้ นี่สิปากเนาะ ไปต้มนี่ เอาหน่อนี่เลยค่ะ โอ้ มดแดงทรายอ่ะ อุ๊ย
เนี่ยมด
ทราย อุ้ย ย่านมดแดงทราย บ่ได้ย่านหยังเด้พี่น้อง บัดผีบัดสะอันหยังก็ บัดไปป่าไปดงบ่ย่านติ ย่านมดแดงทราย นี่ดีตัว คนแพ้เนาะ แพ้มดแดงทรายตอดตัวเดียวให้สิเปื่อยหมดเนื้อ หมดตีนหมดมือ พี่น้อง ต้นหอมงาม ฝนมันเล็งนะช่วงนี้เนาะ
แม่น
จังว่ายาวเร็วหั่นล่ะ โอ้ เพิ่นยังบ่ได้หนีแต่นะบำเด้ บ่จับเพิ่นอีกอะ ไปแคปเอาเด้อค่ะ ไปแคปเอาแล้วก็ บางเทื่อบ่ได้แม่นโชคไผโชคมัน บ่รู้คือกันค่ะ ไปเบิ่งในเธอจะสิพาไปตัดกอเทิงเพิ่มค่ะ พี่น้องหลายอยู่ ว่าสิบ่ได้ตัดหลายอยู่เนี่ยรอบนี้น่ะ ก็ยังมีอยู่ ยังมีคือเก่า เห็ดอันนั้นเนาะ มื้อวานนี่เนาะบำเนี่ย เฮาว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งน่ะ เพิ่นยุบก่อนเบิดเดียวนึง
เจ้าเบิ่งนั่นสีชมพูขึ้นมา เธอไปเบิ่งบักพริกเรือเห็ดเธอว่า
ใช่
อยู่ข้างกัน
เอ้า ว้าย หัวแต่เคยเห็น
บักพริกหรือเห็ดแต่ว่า
อันนี้บักพริก
เออ นั่นแหละจ้ะ
อันนี้เห็ด เห็ดอีหยัง
เนี่ย
อ้าย บ่แม่นเห็ดอีหยัง เขาเป็นจังซั่น ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยบำ
นี่ครับ นึกว่ามันบักพริก
นึกว่าบักพริก
เห็ดเกิดนำกอไผ่ เออ สีเดียวกันเลยจังวะ
โอ้กันนะ
มาเลย
น่ะ
จ่งไปซะ จ่งไป
จ่งเนาะ จ่งซะ จ่งนั่น หาไม่จ่งบ่ได้ค่ะ
มาละ
ตัดหน่อไม้แล้วกันเด้อ ค่อยสิไปฟักในเหียน ค่อยมาเด้อ เอ้ย อันนี้ก็สิเอาอยู่นี่ ต่างกอมีบ่บำ
บ่มี มีแต่หน่อแหนง แหนงงาม
สิได้เอาไปปอกคือเก่า นี่ก็สลับกันเนาะนี่เมื่อวานนี่ก็หักอีก
แม่น แหนงเห็นปะ
มีบ้างลุ่มบ่ มีบ้างลุ่ม ปาดออกค่ะ มันหก หกหลาย แต่ส่วนว่ามันย่านงู พริกอีหยังซั่น
เห็ดหยัง
เห็ดอีหยังมาเลียนแบบพริกกับนี้ มันจะเคยเห็น งามอยู่ น้องลุ่มน่าจะบ่มีดอก นี่เนาะ นี่แหละที่เอาไว้ เพราะว่ารู้สึกว่าโดนแล้ว เพิ่นบ่ปงมาทางนี้
ไป
โอ้ บำ เพิ่นว่าจะพาเธอไปนั่นซั่น ว่าจะพาเธอไปเบิ่งน่ะ หน้าบ้านก่อนนะ หน่อไม้ลืมแล้งเอา โอ้ย หน่อไม้หยังก็ ไปเอาหน่อไม้พุ่นก่อน จะได้เฮ็ดเทื่อเดียวโลด
มีอยู่
จะบอกว่าเธอว่า อันนี้เอาผ้ามาก้นน่ะเนาะ ผ้ามาก้นให้หน่อยนะ เอาไปปลูกหั่นนะ พุ้นน่ะพี่น้อง จนยาวมา สได้มาเบิ่งกอทั้งเทิงพี่แฮงอันบ่ค่อยได้เบิ่งเพิ่น บางเทื่อก็ปล่อยเพิ่นยาวขึ้นไป เพราะมันหลายเด้พี่น้อง สองกอนี่เลี้ยงเอาฮ่ม อันนอกก็กินบ่หวาดบ่ไหวพุ้นนะ ยามออกนี่ อันยามแล้งบ่ค่อยออกนะบำนะ ทั้งที่น้ำแบบไหลตลอดเด้พี่น้อง น้ำไหลไฮ่นานี่ตลอด หันบ่ออกคือยามนี่ หน่อเลี้ยงน้องเนี่ย อันนี้หน่อเลี้ยงน้องเนาะค่ะ ไผ่เลี้ยงน้องเพิ่นเอิ้น โอ้ย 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 นี่หลายอยู่ มีสองกอค่ะ อันนี้บ่ได้สืบพันธุ์ไว้หลายซื่อๆ กับอีปูเขานี่ล่ะ โอ้ย ยาวสามไปตัวน่ะ
ใช่ก็ยาวอยู่
ไว้เลย
โอ้ ปีสุดละ
เฮ้ย
นี่
กล้วยอันนั้น กล้วยแคะ นี่นอนนี่ก้อนยาวละ
เอาไว้เส้นยาวละ
โอ้ย ลูกหลานนั่นล่ะ นอนนั่นยังบ่ได้ยาว
ยาวหมดแล้ว
ไป มาเอาก่อน ไปสิมาหอน เอาโต้มา ก็ดีคือกันล่ะ แต่ว่าก็สิได้ไป เพิ่นว่าหยัง เอาไปอันปลูก พอละอันไปฝังพร้อมกันมื้อนั้นเนาะ เอานี่ไปฝังก่อนหนึ่ง ติดละเป็นใบดีดี โอ้ ยาวหมด ไม่อยากตัดดอก
เป็นยาวละ
อีปูออกก็นาเขาน่ะ
บ่ออก ไป
เขาใหญ่จะแถบออกปลูกอยู่นะเนี่ยค่ะ แล้วมีสูงแล้วบ่
สูงละ
เอาปะต้ม
มานี่
ซ่อมกันเด้อ เอาแหนงไว้พอแหนงกัน แหนงก็สิปอกต้มคือแม่ปอกมื้อนั้นดอก เพราะว่าย้อนหยังติ มันจืดเหลวค่ะ นี่ก็พอต้มอยู่ แหนงน้อยๆก็แซ่บ ยามเฮามีอยากหน่อใหญ่ เฮาอยากกินหน่อน้อย ยามเฮามีอยากหน่อน้อย เฮาก็อยากกินหน่อใหญ่ อันนี้เอาลงนี่รถ เพื่อสิกวดลงหลุมนี่ คันเอามากอเอาเยอะเทิงก็หลายอยู่เด้ค่ะ นี่เด้ ข้างบนก็เยอะอยู่ แหนงหน่อไม้ ฝนตกหมดมื้อพี่น้อง ว่าแต่เสาร์นี่กะสิมาอีกแล้วเนี่ย เบิ่ง พายไปทงนี่ขาวปาม
แขกแขกมาละ
น่ะ เอาสิหันแล้วป่ะเนี่ยบาม เอาง่ายๆนี่ก็ตกอีกแล้วพี่น้อง ทางบ้านได้ซ่อมหน่อไม้แล้วอยู่ แฮงบ่อยากไปซ่อมไหน เอาไปปอกข้างในอันหยังก็ มันอันนี้มันสะดวกดีนะ ปอกเสร็จก็ขวดลงหลุมนี่โลด
ใส่โคมอีกนะ เฮ็ดต้องดี
เขียดละกัน ติดเหลือง ถ้าเขียดก็เป็นการทรมานสัตว์ไปนะ ไต่เขียดนะพี่น้อง มื้อนั้นเราสิ แล้วเสริมเอาคลิปลง ไปไต่เขียด อันติดเหลือง เป็นการทรมานสัตว์ซั่นเนาะ สิแม่นตอนเฮาถ่ายแล้วเฮาเอาเขียดจับลงกระต่านะบ่เป็นบ่เนาะ แล้วไปบีบโตเขียดนั่นนะ ฉันว่าน่ะ หรือว่าตอนปิ้งก็บ่รู้
ตอนนี้บุญล่ะ
ยากยากเดี๋ยวพี่น้อง โอ๊ย
มันก็มาห้ำพอดี
โอ้ย ย่านเอาหน่อใหญ่ไปเฮ็ดไหนพุ่นละเนี่ย น่า นั่นเอาหน่อใหญ่ไปเฮ็ดไหนพุ่นอยู่ค่ะ ฝนก็มา หมดมื้อหมดเว็น สักมื้อแล้วเนี่ยบำ ถ้ามื้อวานนี่บ่อันนั้นแน่กะ มันตกช่วงอันหยังก็ล่ะ สีค่ำๆ มื้อนี้เอาแต่เช้าพุ่น มีแต่เสริมบ่ครับ ก็สิใส่พลังเอา ถืกฝนบ่ล่ะเธอ
บ่ถืก บ่เคยสอดบ่นี่
คันเฮาบ่ปั๊มแฮงสิบ่สอดเลยนี่เนี่ยเนาะ คันซ้ำเนี่ยเนาะ ขนาดเฮาเอางาออกจากหลังคา บ่ซั่นได้เปลี่ยนสังกะสีใหม่เนี่ย พวกขยะก็จะเป็นลง โอ้ ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักเฮ็ดหน่อไม้คือกันค่อยจะรู้ แต่ผู้ลางคนมันเห็นมันก็ค้านดอกล่ะ ค้านเฮ็ดนี่จังซี่นะ อันนี้คนมักหน่อไม้ ชีวิตวนเวียนค่ะ คันตอนน้อยๆก็ได้อยู่กับแต่หน่อไม้ไป คันบ่เฮ็ดอาชีพหน่อไม้ก็บ่มีอาชีพคือผู้อื่น แม่ก็เลยพาหาหน่อไม้ประกอบอาชีพค่ะ ลวกไปส่ง อันนี้ใหญ่ขึ้นมานึกว่ามันได้ไปเป็นสาวอันบริษัท เฮ็ดงานบริษัท เป็นพีซีพนักงานขาย สุดท้ายก็ได้วนเวียนมาอยู่กับหน่อไม้ ก็เลยว่า เออ มันเป็นวัฏจักรของเพิ่น เป็นวัฏจักรกับหน่อไม้ก็ดีอยู่หรอก เพราะว่าเราชอบ ถ้าไม่ชอบก็ทำไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างนะ มันเกิดจากความชอบ โอ้ หน่อไม้นำเธออีกทีเดียวทั้งหลาย หน่อไม้น่ะสิต้มนี่ดอก เสียดาย ยาวขึ้นไปเฮาก็บ่ได้กินจักเทื่อเด้พี่น้อง ยาวขึ้นไปก็ไปเป็นอันไม้ไผ่ซื่อๆ โอ้ย ฝนตก ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว แล้ว ฝนตกแล้ว ม่วนนำอยู่บ่ค่ะพี่น้อง สะออนบ่หน่อไม้บ้านสาวเสริมน่ะ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะ เพราะว่าสาวเสริมก็อยู่บ้าน เฮ็ดแต่อันหยังก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งานอยู่บ้านนี่กะ คลิปกะสิ นี่ล่ะ เฮ็ดสลับไปสลับมาให้พี่น้องได้รับชม ยามหาเห็ดก็ไปหาเห็ด ยามตัดหน่อไม้อยู่บ้านก็อยู่บ้าน ขึ้นสังคม อำเภอสังคมก็จะได้ขึ้นพุ้นน่ะ จักหน้อยพุ้นละ รอหาเห็ดออกก็บ่ออกจักเทื่อได้ เฮ็ดจังใดเนาะ ไหนพุ้นล่ะค่ะ สิได้ไปเฮ็ดปอกหนึ่งหรือสิเฮ็ดหยังก็ค่อยสิได้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เกียมซุมนั้นก็ให้มันแล้วอยู่นี่ เอาพุ้นหน่อไม้มื้อนี่ได้หลายนี่ ทั้งแหนงทั้งหน่อทั้งกออันเลี้ยงน้องอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ